สวัสดีครับ ขอบคุณน้องลูกค้านะผมน้องนฤมลนะครับผมที่ เอ่อจัดไฟแนนซ์นะผมแล้วก็จองออนไลน์นะครับผม Honda Jazz GK มากับพี่ยศนะครับผมกู๊ดคาร์รถซิ่งครับผมเนี่ยก็จัดไฟแนนซ์ผ่านเรียบร้อยนะครับผมติดโบแดงให้เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเตรียมนำส่งนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้สไลด์ส่งให้นะครับก็ขอบคุณน้องลูกค้าอีกครั้งหนึ่งครับผมขอให้น้องโชคดีมีชัยนะครับผมขับขี่ปลอดภัยนะครับ ใช้รถคันนี้นะครับผมก็ขอให้พาไปหาเงินเนาะพาไปหาเงินพาไปเที่ยวนะครับผมให้มีความสุขนะครับผมทั้งครอบครัวนะฮะอ่ารถก็สวยนะครับผม เบาะ หนังดำนะครับเบาะหนังดำมีจอ Android นะครับผมเรียบร้อยนะครับจอ Android เรียบร้อยครับผมเกียร์ออโต้ครับผมพวงลงพวงมาลัยสวยกริบเลยฮะ เนียนๆเลยนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ให้พี่สไลด์ไปส่งนะผมพอดีน้องบอกว่าพี่ไม่มีเวลามารับรถอ่าโอเคไม่มีปัญหาผมเราสไลด์ส่งให้แน่นอนฮะ สวยๆเลยผมคันนี้ ขับขี่ปลอดภัยโชคดีมีชัยขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะฮะจากใจครับผมจากใจทีมงานกู๊ดคาร์รถซิ่งทุกคนนะผมที่น้องได้จองนะครับผมจองรถมากับเรานะฮะ ขอบคุณมากๆล้อแม็กก็แต่งให้เรียบร้อยนะฮะ เป็นล้อ ซี อี ยี่สิบแปดนะผมอืม สีล้อนี่เหมือนสีล้อแท้เลยนะ ฮะ โบแดงให้เรียบร้อยนะผมก็ขอให้น้องขับขี่ปลอดภัยนะผมถูกหวยรวยเบอร์นะฮะถ้าชอบเสี่ยงโชคแต่ว่าน้องแอบกระซิบมาฮะ งวดที่แล้วน้องบอกว่าโดนกู้นี้ไปครับผม โชคดีมากฮะงวดหน้าก็ขอให้โดนนี่นั้นเลขนี้ก็สวยนะผมว่าเจ็ดเก้าก็สวยหกเก้าก็สวยนะฮะหรือว่าจะเป็นสามเก้างวดหน้าก็ขอให้โดนนะขอให้ได้ขอให้โดนนะผม ขอให้ได้ขอให้โดนยินดีด้วยยินดีด้วยก็เรียกอะไรเราเป็นคนผมเองผมเป็นคนทำรถขายนะครับเป็นทำคนทำรถผมก็ดีใจนะผมที่ลูกค้าได้รถสวยๆนะผมได้รถสวยๆไปใช้งานนะฮะ เอ่อเขาเรียกอะไรอะ ความสุขในการได้ทำรถก็คือทำรถให้สวยแล้วก็ส่งมอบให้น้องเอาไปใช้งานอีกครั้งหนึ่งนะผมก็ยินดีมากๆนะฮะแล้วก็ยังมีรถแต่งรถซิ่งนะครับรถสปอร์ตอีกเพียบนะผมที่ยังรอนะครับผมรอเนื้อคู่นะฮะ อีกเพียบเลยครับผม โซนโน้นก็มีครับผมโซนโน้นก็ยังมีอยู่นะฮะเพียบเลยครับผมใครที่หารถสวยๆนะครับมาที่กู๊ดคาร์รถซิ่งไม่ผิดหวังครับผมหรือว่าใครต้องการขายนะผมต้องการแลกต้องการ turn นะฮะยินดีครับผมเข้ามาหาเราได้นะครับผมโทรหาผมได้ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หก สอง สี่ ห้า นะฮะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยผมในช่อง YouTube กู๊ดคาร์รถซิ่งนะครับนี่ส่วนรถสปอร์ตครับ มีหลายท่านมากครับผมที่ทักเข้ามานะฮะบอกว่าเดี๋ยวรอเงินก่อนพี่เดี๋ยวรอไปเซอร์ไพรส์แฟนนะผมวันวาเลนไทน์ จัดไปครับผมเดือนนี้มีโปรวาเลนไทน์ให้ด้วยนะฮะอ่ะยินดีเลย รถสวยๆมาที่กู๊ดคาร์รถซิ่งหรือว่าไม่มีเวลามาก็อย่างที่บอกครับผมไม่มีเวลามารับไม่เป็นไรนะผมก็โอนเงินมาเต็มจำนวนผมสไลด์ส่งให้ถึงหน้าบ้านแน่นอนนะผมโอเค ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ